ก็เมื่อวานนี้นะครับผลมวยโลกที่ผมนำเสนอไปจริงๆแล้วมันมีหลายคู่นะแต่ว่าผมก็ทำคลิปแยกไปเฉพาะคลิปของเจ้าหนูแบมกับทางด้านมาร์ติเนสคลิปนี้ก็จะมาสรุปผลมวยโลกเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับก็มีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่คู่แรกนะครับก็คือคู่ของอับดุลลาเมสันนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะคู่นี้ก็เป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่างในรุ่นไลท์เวทหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ในสายของ ดับเบิลยู บี โอ เนาะก็อับดุลลาเมสันเจอกันกับนักชกจากอังกฤษชื่อแซมโนโนอาเก้คู่นี้ก็ปรากฏว่าทางด้านนักชกอเมริกาอับดุลลาเนสันชนะคะแนนไป ทั้งสามเสียงเนาะด้วยสกอร์หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสาม สองเสียงแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งเสียงก็คว้าแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ไปครองได้สำเร็จครับ ส่วนคู่ต่อมาก็คือคู่ของเจ้าหนูแบมเจสซี่โรดริเกซคู่นี้ก็นั่นนะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปก็คือเจ้าหนูแบมล้มแชมป์กับทางด้านมาร์ติเนสเนาะแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สิบทำให้ครองแชมป์โลกสามสถาบันในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ เนาะก็คว้าแชมป์โลกสามสถาบันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางด้านเจ้าหนูแบม ส่วนคู่ต่อมาก็คือคู่ของเดวินฮานี่จอมนกคนดูเนาะเมื่อวานก็ชิงแชมป์โลกเป็นรุ่นที่สามกับทางด้านไบรอันนอร์แมนจูเนียร์ นักชกเพื่อนร่วมชาติในเส้นของ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเวลเตอร์เวทเนาะก็ปรากฏว่าทางด้านเดวินฮาเนียก็โชว์แกร่งอยู่เหมือนกันนะได้นับไปก่อนในยกที่สองด้วยก่อนที่ว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปด้วยสกอร์หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็เอาชนะคะแนนไปเป็นเอกฉันท์เนาะคว้าแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดปอนด์หรือว่ารุ่นเวลเตอร์เวทเนาะของ ดับเบิลยู บี โอ มาครองได้สำเร็จเป็นรุ่นที่สามครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับก็คือคู่ของเดวิดเบนาวิเดสเมื่อวานนี้ก็ป้องกัน แชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทเนาะกับทางด้านแอนโทนียาร์ดนักชกจากประเทศอังกฤษก็ปรากฏว่าทางด้านเดวิดเบนาวิเดสนะครับก็เป็นฝ่าย ถล่มหมัดเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่เจ็ดนะครับก็ป้องกันแชมป์เฉพาะกาลซึ่งหลังจากไฟ การชกจบลงเนี่ยก็มีการประกาศเลื่อนสถานะทางด้านเดวิดเบนาวิเดสเนี่ยเป็นแชมป์โลกตัวจริงเป็นที่เรียบร้อยนะเนื่องจากทางด้านดิมิทรีบีวอนสละแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็นี่นะครับก็คือผลมวยโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะก็มีทั้งหมดสี่คู่ชิงแชมป์โลกด้วยกันครับ